หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่7ตอนปัญหามาแล้ว พร้อมกับเสียงตวาดผิวหญ้าแถบแล้วแถบเล่าเปลวขึ้นสู่ท้องฟ้าคนถือคันธนูคนแล้วคนเล่าก็กระโดดขึ้นจากหลุมเล็งลูกธนูไปยังเป้าหมายโจรร้ายที่หลงหลิงหวินวางตัวให้ซุ่มโจมตีส่วนใหญ่เป็นนายพรานในป่าเขามีฝีมือยิงธนูเป็นเลิศพวกเขาพอกระโดดขึ้นจากหลุมก็เลือกคู่มือที่อยู่ใกล้ที่สุดและส่งผลคุกคามที่สุดผู้ใดส่งผลคุกคามที่สุดย่อมมิใช่คนขับรถกับพนักงานหากเป็นคนขี่ม้าสูงใหญ่ที่พกพาดาบสะพายกระบี่ทั้ง8นั้น เสียงฉึกเมื่อลูกธนูดอกหนึ่งปักใส่คอหอยพี่ใหญ่เฉินนั้นเขายกมือกุมคอหอยหงายร่างไปทางด้านหลังดาบยังไม่ทันชักออกจากฝักเพลงดาบลมวายุที่จัดการผู้คนมาได้กลับไม่ได้มีโอกาสใช้เสี่ยวเจ้าเป็นเพื่อนคุณหนูเดินทางไกลเป็นครั้งแรกจึงตื่นตัวกว่าพอเห็นเดินเขาสองฝากข้างเกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติก็ทิ้งตัวลงจากหลังม้าปรากฏลูกธนูดอกหนึ่งยิงถูกหัวไหล่ของเขาไม่ได้ทำร้ายถูกจุดชีวิตเสี่ยวเจ้าร้องบอกว่ารีบคุ้มกันคุณหนูฝ่าออกไป คนขับรถรีบดึงแส้ม้าออก แต่เนื่องจากแส้ม้าม้วนพันกันในเวลาอันสั้นสลัดไม่ออกปรากฏลูกธนูอีกดอกหนึ่งแหวกอากาศมายิงคนพลัดตกลงจากรถเสี่ยวเจ้าร้อนรุ่มใจยิ่งพุ่งตัวขึ้นไปบนรถทิ่มแทงดาบใส่ตะโพกม้าหมาเทียมรถได้รับความเจ็บปวดจึงแผดเสียงร้องพลางวิ่งออกไปฉุดลากม้าอีก3ตัววิ่งตามม่านรถเลิกวูบเผยเห็นใบหน้าที่สวยซึ้งบันดาลให้ผู้คนพบเห็นเกิดความเวทนาสงสารแต่สายตาของนางปราศจากความแตกตื่นลนลานนางกวาดมองออกไปด้วยความเยือกเย็นแวบหนึ่งจากนั้นปล่อยม่านรถลงออกคำสั่งว่าฝ่าออกไปเสี่ยวเจ้าที่หน้ารถได้ยินคุณหนูสั่งเช่นนี้ จึงรับคำด้วยเสียงอันดังทิ่มแทงดาบใส่ตะโพกม้าเหล่านั้นม้าเหล่านั้นก็ได้รับความเจ็บปวดจึงวิ่งห่อราวเสียสติ ชนขบวนรถสินค้าที่ด้านตรงข้ามโอนไปเอ็นมาเส้นทางสายนี้ความจริงยากสัญจรผ่านอยู่แล้วยามนี้จึงเกิดความกระทบกระเทือนเถียนเมี่ยวเหวินภายในรถนั่งไม่ติดต้องยกสองมือยันผนังรถไว้ แต่แล้วรถกระดอนขึ้นนางร้องโอยคำหนึ่งส่วนตะโพกพ้นจากที่นั่งศีรษะชนใส่หลังคารถเสี่ยวเจ้าก็ไม่คำนึงถึงฝนธนูที่ปลิวเวียนว่อนขับรถม้าโถมออกไปราวคุ้มคลั่งหลงหลิงหวินกับพวกหลังจากยิงธนูระรอกหนึ่งก็ชักดาบออกมาคำรามพลางก็โถมใส่พวกเขาโจรร้ายเหล่านี้ขวัญกล้าบังอาจการฆ่าคนหรือถูกฆ่าเป็นชีวิตของพวกเขาในคนขี่ม้าทั้ง8มีอยู่3คนถูกยิงสังหารที่เหลืออีก5คนมี2คนถูกลูกธนูยิงทำร้ายพากันชักดาบคุ้มครองรถฝ่าออกไปพลางก็ตวาดร้องบอกตลอดทางเมื่อเปรียบเทียบกันพนักงานที่ฝีมืออ่อนด้อยกว่าพวกเขากลับเยือกเย็นกว่าพอถูกซุ่มโจมตีขบวนคุ้มกันคาราวานสินค้าก็ล่าถอยถึงข้างรถใช้รถบรรทุกต้านทานลูกธนูทั้งหยิบฉวยแผ่นไม้ลงรถยกตั้งอยู่เบื้องหน้าต่างโล่ระหว่างนั้นพวกพ้องถูกลูกธนูยิงทำร้ายถึงแม้ร้องคร่ำครวญอยู่แทบเท้าพวกเขาก็ไม่เหลือบแลแม้สักแวบหนึ่งหากจัดตั้งแนวป้องกันอย่างรวดเร็วหลังจากวางแนวป้องกันแล้วเสร็จค่อยแบ่งคนไปฉุดลากเพื่อนพ้องที่ถูกลูกธนูยิงทำร้ายเข้ามาในแนวป้องกันเหล่าโจรร้ายที่โถมออกจากสองฟากข้างเห็นเช่นนั้นก็เข้าสกัดรถม้าที่พุ่งโถมออกไปในผู้คนที่คุ้มกันรถม้าทั้งห้านอกจากเสี่ยวเจ้าที่ขับรถแล้วอีก4คนแบ่งกำลังครึ่งหนึ่งออกไปต้านทานกำลังติดตาม รถม้าที่เถียนเมี่ยวเหวินนั่งโดยสารวิจิตรงดงามทั้งสามารถป้องกันแรงสั่นสะเทือน ภายในรถมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเมื่อนั่งอยู่ในรถสุขสบายยิ่งแต่เนื่องจากเพิ่มประสิทธิภาพส่วนอื่นเข้าไปจึงลดความแข็งแรงลง ตลอดรายทางเกิดการกระทบกระเทือนมุมรถมุมหนึ่งถูกชนอย่างหนักหน่วงตัวรถพังคลืนลงมาแถบหนึ่งเถียนเมี่ยวเหวินภายในรถกรีดร้องออกมาถึงแม้ยามปกติรักษาความเยือกเย็นไว้แต่ยามนี้ไหนเลยไม่ตื่นตระหนกได้ <laughs> มีสตรีนางหนึ่งช่างงดงามนักฉุดคล้าไปให้หมดหาความสุขกันเหล่าโจรร้ายที่อยู่ละแวกใกล้เคียงยินดียิ่งพวกเขาเห็นรถม้าหลบหนีอย่างรวดเร็วความจริงคิดละทิ้งผู้คนหันไปจัดการกับคนของหลินอ้วนงัวเห็นบนรถมีหญิงสาวสะคลานโฉมนางหนึ่งก็บังเกิดราคะจิตขึ้นไล่กวดตามมาโดยไม่ลดละ คุณหนูเสี่ยวเจ้ายามรีบร้อนเหลียวมองแวบหนึ่งเห็นเถียนเมี่ยวเหวินนั่งอยู่ในรถที่พังยุบลงมาครึ่งหนึ่งแตกตื่นจนหน้าถอดสีสร้างความร้อนรุ่มใจยิ่งเถียนเมี่ยวเหวินออกคำสั่งว่าไม่ต้องสนใจฝ่าออกไปนางเหลียวมองแวบหนึ่งในใจบังเกิดความคิดประการหนึ่งขึ้นฝ่ายตรงข้ามเตรียมการพลักพร้อมแสดงว่ามุ่งเป้ามาที่เราพวกมันเป็นใครหรือว่าเป็นตระกูลหยางพื้นที่ปอโจ ที่คลังสินค้าชานเมืองหลอต้าเฮิงกล่าวเสียงเครียดว่า พวกท่านทั้งสองเป็นหุ้นส่วนของร้านรถหลอเกาหลีเขามีทีท่าหน้าเกรงขามแต่มือขวาถือขนมโกดอกกุ้ยฮวาที่กัดกินลงไปครึ่งหนึ่งจึงทำลายภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามไปสิ้นหลี่ป๋อเฮากระตุ้นเตือนว่าต้าตังเจียเป็นร้านรถหลอหลี่เกาเกาหยาใช้มือเท้ายันกายโต้เถียงร้านรถหลอเกาหลีกับหลอหลีเกามีข้อแตกต่างอันใดตอนแรกข้าพเจ้าเห็นว่าท่านอายุมากกว่าข้าพเจ้า1 ปีจึงใช้คำหลีอยู่หน้าแต่ท่านไม่ต้องยึดถือถึงเพียงนี้หลอต้าเฮิงตวาดว่าหุบปาก พลางก็ชี้หน้าคนทั้งสองกล่าวว่าพวกท่านทั้งสองล้วนไม่เป็นโลเป็นพายร้านรถเราจัดตั้งอย่างยากเย็นหลังจากที่ทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจค่อยทะยานขึ้นเป็นร้านรถที่มีชื่อที่สุดใหญ่โตที่สุดแต่แล้วต่างคนต่างละทิ้งงานหากไม่ใช่ซุนเว่ยเสวียน ช่วยยันเอาไว้ร้านรถพวกเราคงจะพังคลืนแล้วตอนนี้ร้านรถตระกูลฉางกับตระกูลเซี่ยต่างก็ไล่กวดตามหลังมาพวกท่านยังไม่ร้อนใจอีกเห็นแน่ชัดว่าตำแหน่งอันดับหนึ่งของร้านรถหลอเกาหลีไม่อาจรักษาไว้ลีปอเฮ้ากระตุ้นเตือนอีกคราวว่าตาตงเจียเป็นหลอหลีเกาไม่ใช่หลอเกาหลี หลอต้าเฮิงยัดขนมโกดอกกุ้ยฮวาเข้าปากร้องว่าหลอหลีเกายังมีขนมโกดอกกุ้ยฮวาระหว่างหลอหลีเกาหรือขนมโกดอกกุ้ยฮวาสำคัญนักหรือครั้งนี้เกาหยากระตุ้นเตือนว่าตาตงเจียเป็นหลอเกาหลีไม่ใช่ขนมโกดอกกุ้ยฮวา หลอต้าเฮิงขุ่นแค้นจนกระโดดโลดเต้นร้องว่าพวกเจ้าทั้งสองพัวพันไม่เลิกราสร้างความแค้นใจแก่เราแทบตายแล้วเย่เสี่ยวเทียนที่ห่างไปเห็นเช่นนั้นอดยิ้มไม่ได้กล่าวว่าตอนแรกยังมีลักษณะของเฒ่าแก่ใหญ่ตอนนี้กลับเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาเจ้าเหวินเอียนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าคนหนุ่มเป็นเช่นนี้เองเพราะคำพูดคำเดียวกลับโต้เถียงจนหน้าแดงหน้าดำ เย่เสี่ยวเทียนชำเลืองมองเขากล่าวสัพยอกว่าท่านอายุมากนักหรือ เจ้าเหวินเอียนหัวเราะฮาฮางอนิ้วดีดหมวกสีดำบนศีรษะกล่าวเยาะเย้ยตัวเองว่าใช่แล้วพอสวมชุดขุนนางก็วางมาดเคืองโขความจริงแล้วข้าพเจ้าอายุไม่มากแต่พอเป็นขุนนางก็ได้รับผลกระทบการพูดจาต้องระมัดระวังกลับเป็นท่านยังคงเป็นเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงฟังว่าฉีปออีถูกท่านจัดการอย่างสาหัส <laughs> เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าข้าพเจ้าความจริงเห็นว่าหลังจากนี้ทั้งหมดทำงานในสถานที่เดียวกันไม่ควรเชิดหน้าขึ้น ถึงแม้มีข้อบาดหมางกันก็ปล่อยให้ผ่านไปมิคาดข้าพเจ้าเพิ่งมาถึงเมืองหูเซียนมันก็คิดจัดการกับข้าพเจ้าเราเย่เสี่ยวเทียนหาใช่คนเรียบเรียบร้อยๆที่ถูกถมน้ำลายใส่หน้าปล่อยให้แห้งไปเองกล่าวพลางก็กวาดมองเจ้าเหวินเอียนแวบหนึ่งเปลี่ยนเป็นกล่าวว่าฟังว่าพ่อบ้านเดิมของตึกตระกูลเถียนนามเสี่ยฉวนฟงวิ่งมาเปิดร้านรถที่เมืองหูเซียนด้วย เจ้าเหวินเอียนส่งเสียงดังอืมแล้วกล่าวว่า <laughs> ตอนนี้มันเจริญก้าวหน้าร้านรถตระกูลเสี่ยมีชื่อเสียงติดอันดับในเมืองหูเซียนแล้วเย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าฉีปออีเป็นคนของตระกูลเถียนเสี่ยฉวนฟงก็วิ่งมาเปิดร้านรถที่เมืองหูเซียนท่านเห็นว่าพวกมันทั้งสอง เจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าฟังว่าเสี่ยฉวนฟงเข้าหาหวังจูปู้ดูเหมือนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเถียนอีกเย่เสี่ยวเทียนกล่าวถามอีกว่าใช่เป็นการอุดหูขโมยกระดิ่งหรือไม่ทั้งสองพากันหัวร่อเฮอะหะออกมายามนั้นปรากฏชายหนุ่มรูปร่างแข็งแรงผู้หนึ่งรีบลุดเข้าคลังสินค้าคนผู้นี้สวมเสื้อแขนสั้นเปลือยอกเผยเห็นแผงหน้าอกอันบึกบึนเจ้าเหวินเอียนกล่าวชมคำหนึ่งเย่เสี่ยวเทียนก็บอกว่ามันเป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งของต้าเฮิงเรียกว่าซุนเว่ยเสวียนตอนที่ค่ายตระกูลเกากับตระกูลหลี่เกิดข้อพิพาทเป็นมันช่วยค้ำจุนไว้ร้านรถจึงไม่พังคลืนลงมาเห็นซุนเว่ยเสวียนรีบรุดถึงเบื้องหน้าหลอต้าเฮิงทางหนึ่งปาดเหงื่อทางหนึ่งรายงานต่อหลอต้าเฮิงหลอต้าเฮิงพลันกระโดดปราดขึ้นร่ำร้องว่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่แย่แล้วเย่เสี่ยวเทียนสาวเท้าเข้าหาทางหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าสบายดีท่านมีปัญหาอันใด หลอต้าเฮิงกล่าวอย่างจริงจังว่าข้าพเจ้ามีปัญหาแล้วพี่ใหญ่ท่านก็มีปัญหาแล้วกล่าวไปปัญหาของท่านใหญ่กว่าข้าพเจ้าอีกเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบจึงกล่าวร้านรถของท่านเกิดเรื่องขึ้นเกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้าซุนเวยเสวียนชิงกล่าวว่าไต่เท้าเตียนซื่อมิใช่ร้านรถของพวกเราเกิดเรื่องขึ้นหากแต่เส้นทางขนส่งเกิดเรื่องขึ้นเย่เสี่ยวเทียนงงงันวูบจึงกล่าวท่านบอกกล่าวให้ชัดแจ้งซุนเวยเสวียนกล่าวว่าเช้าวันนี้บนเส้นทางขนส่งคาราวานพ่อค้าถูกมหาโจรอี้เถียวหลงวงเล็บมังกรตัวเดียวปล้นชิงขบวนรถของผู้น้อยพอถึงกลางทางก็ได้รับสัญญาณเตือนจากคาราวานพ่อค้าที่หลบหนีกลับมาไม่ทราบว่าที่เบื้องหน้ามีสภาพอย่างไร เนื่องจากผู้คนคุ้มกันมีน้อยจึงล่าถอยกลับมาก่อนหลอต้าเฮืองหน้านิ้วคิ้วขมวดกล่าวว่าตัวหนอนนี้ยามปกติปล้นชิงสินค้าหนึ่งคันรถก็เตลิดเปิดหนีครั้งนี้กลับปล้นชิงคาราวานพ่อค้าครั้งนี้เราไม่ทราบต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกเท่าใดเย่เซียวเทียนกับเจ้าเหวินเอียนถามราวกับนัดแนะกันไว้ว่าเกิดเรื่องที่ใด ซุนเว่ยเสวียนตอบว่าเป็นหุบเขาไม่มีชื่อแห่งหนึ่งห่างจากที่นี้60 ลี้ ได้หุบเขานิรนามเย่เซียวเทียนสวมชุดลำลองยืนอยู่หน้ารถที่ถูกขนถ่ายสินค้าไปจนหมดสิ้นคันหนึ่งมองดูคราบเลือดบนแอกหน้ารถขณะที่เขาไปหาหลอต้าเฮิงสวมชุดลำลองพอทราบข่าวก็รีบรุดกลับที่ทำการอำเภอระหว่างทางพบกับมือปราบโจและพวกที่ออกมาสืบคดีจึงชักชวนกันมาคราบเลือดบนแอกหน้ารถแห้งกลังแล้วปรากฏแมลงวันฝูงหนึ่งเกาะอยู่บนคราบเลือดพอมีคนเดินเข้ามาพวกมันก็บินเตลิดหนีรอจนผู้คนเดินไปก็บินลงมาใหม่ ฝูงโจรยังลากม้าล่อไป คาดว่าใช้บรรทุกสินค้าแต่ซากศพของพวกพ้องถูกทิ้งอยู่ในที่เกิดเหตุนับว่าชีวิตคนเฉกเช่นหญ้าคาจริงๆเจ้าเหวินเอียนเงยหน้ามองดูปากหุบเขาเบื้องหน้ากล่าวกับเย่เซียวเทียน ด้วยความเห็นใจว่าพี่เย่ท่านช่างเคราะห์ร้ายนักเพิ่งคลี่คลายข้อพิพาทของทั้งสองค่าย ก็เกิดเรื่องเช่นนี้คาราวานพ่อค้านี้ขอเพียงรุดหน้าไปอีก10 ลี้ก็จะเข้าเขตเมืองถงเหยินแต่พานเกิดเรื่องที่นี้เย่เซียวเทียนฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเคราะห์ร้ายก็เคราะห์ร้ายเถอะในชีวิตของคนไม่ใช่เคราะห์ร้ายครึ่งหนึ่งหรอกหรือเจ้าเหวินเอียนถามว่าอีกครึ่งหนึ่งเล่าเย่เสี่ยวเทียนเดินผ่านข้างกายเขาไปปากก็กล่าวว่าอีกครึ่งหนึ่งคือแก้ไขคลาเคราะห์ คดีกระทำความผิดความจริงอยู่ในความรับผิดชอบของเย่เสี่ยวเทียนแต่ครั้งนี้เป็นคดีใหญ่โตตามเหตุผลฉีปออีสมควรมาด้วยแต่ฉีปออีอดอาหารนานวันอ้างว่าสุขภาพยังไม่ฟื้นฟูเย่เสี่ยวเทียนได้แต่นำเจ้าหน้าที่มือปราบมาตรวจดูที่เกิดเหตุสำหรับเจ้าเหวินเอียนเจ้าเจ๋อเฉิง ถึงแม้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีกระทำความผิดแต่ก็มีหน้าที่ตรวจสอบเส้นทาง ขนส่งทั้งทำความเข้าใจกับสภาพของเส้นทางขนส่งจึงเดินทางมายังที่เกิดเหตุด้วย มือปราบโจยืนอยู่ข้างทางสอบปากคำคนที่หวาดหวั่นไม่คลายผู้หนึ่งเย่เสี่ยวเทียนเดินถึงข้างกายของเขาก็ไม่ได้เอ่ยปากสอดแทรกเพียงนิ่งรับฟังมือปราบโจซักถามอย่างละเอียดสุดท้ายผงกศีรษะรับคนผู้นั้นค่อยระบายลมหายใจโล่งอกกระแทกนั่งลงกับพื้นจนบัดนี้เท้าของเขายังอ่อนระทวยนี่เป็นคนขับรถผู้หนึ่งหากว่าเกิดเหตุปล้นชิงขอเพียงคนขับรถไม่ขัดขืนโจรปล้นชิงทรัพย์จะไม่ทำร้ายพวกเขารวมทั้งพนักงานด้วยนี่กลับไม่ใช่โจร ร้ายมีเมตตาธรรมแต่ว่าหากเข็นฆ่าพวกเขาจนหวาดกลัวไม่มีผู้ใดยอมขับรถระยะยาวครั้งหน้าโจรร้ายจะปล้นชิงอันใดมือปราบโจเหลียวหน้ามองเห็นเย่เสี่ยวเทียนยืนอยู่ด้านข้างจึงรีบน้อมคำนับเรียกหาว่าไต่เท้าเย่เสี่ยวเทียนโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องมากมารยาทท่านสอบถามโดยละเอียดแล้วหรือ มือปราบโจตอบว่าถูกแล้ว คนผู้นี้เป็นพนักงานของหลินลู่เหยาหลินอ้วนงั่วเมืองถงเหยิน เตรียมขนส่งแพรพันจำนวนหนึ่งกลับเมืองถงเหยินเมื่อมาถึงที่นี้ฝั่งตรงข้ามปรากฏขบวนรถขบวนหนึ่งสวนทางมา ทั้งสองฝ่ายเกิดการเบียดเสียดจึงชะลอความเร็วลงยามนั้นสองข้างทางก็พลันปรากฏโจรภูเขาจำนวนมากหือออกมาที่จากที่ซ่อน ตอนแรกยิงธนูใส่จากนั้นก็ชักดาบลงมือปล้นชิงสินค้าพวกมันไปทั้งยังลักพาตัวหลินอ้วนงั่วบอกให้นำเงินไปไถ่ตัวเย่เสี่ยวเทียนทวนคำว่าฝั่งตรงข้ามมีรถขบวนหนึ่งสวนทางมา รถขบวนนั้นใช่เป็นพวกเดียวกับโจรร้ายหรือไม่ มือปราบโจสั่นศีรษะกล่าวว่าแต่เท้าโปรดดูซากศพทั้งสองซากนั่นเป็นองครักษ์ที่คุ้มกันรถที่แล่นสวนมาเย่เสี่ยวเทียนกวาดมองดูผู้ตายที่นอนหงายกับพื้นลำคอถูกลูกธนูยิงใส่ผู้หนึ่ง ต้องสูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่งกล่าวว่าสืบทราบศักฐานะของมันแล้วหรือไม่ เมื่อปราบโจกล่าวว่าผู้น้อยตรวจค้นอย่างละเอียดแล้วบนร่างผู้ตายไม่มีสิ่งของพิสูจน์ศักฐานะของมันแต่อย่างไรเย่เสี่ยวเทียนซักถามว่ากระทั่งใบสำคัญผ่านด่านก็ไม่มีหรือเมื่อปราบโจกล่าวเบาๆว่าไต่เท้าบนเส้นทางขนส่งมีคนค้าของเถื่อนคนค้าของเถื่อนไหนเลยยื่นขอใบสำคัญผ่านด่านยังมีผู้ที่เยี่ยมญาติส่งญาติเนื่องจากเคลื่อนไหวอยู่ละแวกนี้ทางการก็ตั้งด่านไม่กี่แห่งจึงไม่ได้ยื่นขอใบสำคัญผ่านด่าน ผู้ที่สวนทางมาเกิดการต่อสู้กับฝูงโจรที่ซุ่มอยู่ที่นี้ฟาดฟันโจรภูเขาล้มตายไปหลายคนพวกมันมีทั้งสิ้น8คนคุ้มกันรถขนาดเบาคันหนึ่งทางด้านนั้นยังมีซากศพ3ซากเป็นของพวกมันดังนั้นคนเหล่านี้อาจน่าสงสัยแต่สมควรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโจรภูเขาเย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะรับกล่าวว่าวาดภาพเหมือนของผู้ตายติดประกาศตามที่ต่างๆดูว่ามีคนจดจำพวกมันออกหรือไม่ เมื่อปราบโจรับคำกล่าวอีกว่าที่ผ่านมามังกรตัวเดียวเคลื่อนไหวอยู่ละแวกนี้แต่พวกมันน้อยครั้งจะประสบผลรับ มากมายถึงเพียงนี้แต่เท้าท่านดูหลุมบนเนินเขาสองฟากข้างล้วนขุดไว้ล่วงหน้าแสดงว่าหน่วยสอดแนมของโจรภูเขาขบวนนี้สืบทราบศักฐานะของหลินอ้วนงั่วสินค้าที่ลำเลียงส่งเครื่องมือในการขนส่งตลอดจนเส้นทางผ่านเป็นอย่างดีดังนั้นหากพวกมันมิใช่มีสายภายในแสดงว่ามีคนพบปะกับขบวนของหลินอ้วนงั่วอย่างใกล้ชิด เย่เสี่ยวเทียนผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าแม้ไม่เคยขนถ่ายสินค้าแต่ก็ทราบว่าเส้นทางเมื่อไม่สงบเรียบร้อยอย่างนั้นข้าพเจ้าคิดออกเดินทางเมื่อใด แวะพักเวลาไหนจะไม่แพร่งพรายต่อผู้คน เมื่อปราบโจขานรับว่าใช่แล้วดังนั้นผู้ที่พวกมันส่งไปสอดแนมสมควรมีการติดต่อกับหลินอ้วนงั่วและพวกก่อนที่จะออกจากจุดพักม้าผู้น้อยจะตรวจสอบว่าระหว่างนั้นพวกมันพบปะผู้ใดบ้างยามนั้นเจ้าเหวินเอียนเดินมาร่วมรับฟังพอได้ยินเช่นนั้นต้องชมเชยว่ามือปราบโจกล่าวมีเหตุผลสมเป็นมือปราบเก่าระหว่างที่อยู่ในจุดพักม้าและออกจากจุดพักม้าสมควรมีพ่อค้าพลุกพล่านหากมีคนติดต่อกับพวกมันต้องไม่อาจรอดพ้นสายตาผู้อื่น สามารถเสาะพบเบาะแสได้ เย่เสี่ยวเทียนขบคิดแล้วกล่าวเมื่อครู่ท่านบอกว่าผู้คนที่ด้านตรงข้ามมีทั้งสิ้น8คนคุ้มกันรถ ขนาดเบาคันหนึ่ง ทีนี้มีคนตาย5คนที่เหลืออีก3คนและรถคันนั้นสมควรหลบหนีไปที่เมืองหูเซียนพวกมันไปยังที่ใดมือปราบโจกล่าวว่าที่เมืองเราไม่มีผู้ใดพบเห็นพวกมันเมื่อขามาก็ไม่พบเห็นซากศพพวกมันเย่เสี่ยวเทียนมองดูดงไม้สองฟากข้าง มือปราบโจกล่าวว่าโจรภูเขาโจมตีแนวป้องกันของหลินอ้วนงั่วและพวกเหล่าผู้คุ้มกันบาดเจ็บล้มตายหมดสิ้นดีที่พนักงานและคนขับรถยังอยู่ที่หายสาบสูญมีเพียงรถขนาดเบากับผู้คนอีก3คนนั้น เจ้าเหวินเอียนกล่าวว่าอย่างนั้นสมควรถูกโจรภูเขาจับตัวไปเช่นเดียวกับหลินอ้วนงั่ว เย่เสี่ยวเทียนสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่หรอกโจรภูเขาล่วงรู้เส้นสนกลในของหลินอ้วนงั่วจึงจับตัวไปเรียกค่าไถ่ ยังจับตัวผู้คนอีก3คนไปทำอะไรนักบูคุ้มกันรถมีศักฐานะใดไหนเลยคู่ควรให้พวกมันจับตัวไปเมื่อปราบโจกล่าวว่าอย่างนั้นพวกมันคงถูกไล่กวดตามเห็นว่าจวนตัวจึงหลบหนีขึ้นเขาไป เย่เสี่ยวเทียนมองดูภูเขาเขียวชอุ่มนั้นชั่วขณะหนึ่งจึงกล่าวเมื่อวานฝนเพิ่งตกผ่าน หากรถม้าแล่นผ่านต้องทิ้งรอยไป พวกเราติดตามตรวจค้นสักเที่ยวหนึ่ง เจ้าเหวินเอียนห้ามปรามว่า เย่เตียนซื่อนี่เสี่ยงอันตรายไปหากว่าโจรภูเขาเหล่านั้นไม่ได้หลบหนีไปไกลใหญ่ไม่ใช่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตยังคงระดมอาสาสมัครมาตรวจดูเราผู้เป็นขุนนางจะสั่งให้ไพร่พลจุดพักม้ามาช่วยเหลือท่าน เย่เสี่ยวเทียนกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกมันเมื่อกวาดทรัพย์ก้อนโตทั้งจับตัวผู้คนไปเรียกค่าไถ่ ไม่มีเหตุผลที่ไม่เตลิดเปิดหนีไปเราผู้เป็นขุนนางที่ติดตาม ตัวคนที่หายสาบสูญ มิใช่ต้องการให้พวกมันส่งข่าวอันใดหากแต่หวังว่าพวกมันต้องไม่ตายสามารถช่วยชีวิตพวกมันมือปราบโจ มือปราบโจยืดเอวขึ้นขานรับว่าผู้น้อยอยู่เย่เสี่ยวเทียนยื่นมือถอนดึงดาบที่ฟันใส่รถม้าออกมาถือมั่นสั่งว่าทิ้งคนส่วนหนึ่งอยู่สสางสถานที่ที่เหลือติดตามข้าพเจ้าขึ้นเขา หงไปชวนหงอ้วนง่วนั่งจิบชาอยู่ในห้องโถงหลอต้าเฮิงพลัน สะพายกระเป๋านักเรียนเดินเข้ามาหงอ้วนง่วชมดูจนขมวดคิ้ว ประพฤติตนเป็นบิดาเข้มงวดกล่าวว่าเจ้ามิใช่ไปที่ร้านรถหรอกหรือไหนกลับบ้านมารวดเร็วถึงเพียงนี้ หลอต้าเฮิงตอบว่าแต่มิใช่ข้าพเจ้าไม่ดูแลการค้าแต่ว่าวันนี้ไม่มีการค้าอันใดหงอ้วนง่วดุว่า ยังพูดปดอีกการค้าของแต่ในตอนนี้ล้วนมอบให้ร้านรถของเจ้าขนถ่ายอย่างน้อยมีสินค้า3ขบวนรวม20กว่าคันรถยังไม่ออกไปฉะไหนบอกว่าไม่มีการค้าหลอต้าเฮิงขุ่นข้องใจขึ้นมาพานยืนแน่วนิ่งไม่ตอบคำหงอ้วนง่วกระแทกถ้วยชาลงบนโต๊ะกล่าวว่าเจ้าไม่มีเรื่องใดให้กระทำหรือตกลงพวกเราขึ้นรถไปยังเมืองถงเหยินพบหน้าข้าตาชิงเจียวงเล็บญาติที่เกี่ยวดองกันผ่านทางสมรสของเราก่อนเด็กน้อยนี้ทำอะไรไม่ได้ก็คลอดหลานให้กับเราหลังจากมีหลานเราจะอบรมสั่งสอนมันตั้งแต่เล็กไม่คาดหวังตัวบัดซบเช่นเจ้าอีกหลอต้าเฮิงกล่าวว่าแต่ชิงเจียของท่านถูกมังกรตัวเดียวจับตัวไปตอนนี้ไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรท่านคิดไปหามันจากที่ใด หงอ้วนง่วหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องถามว่าเจ้าว่าอะไรมังกรตัวเดียวจับตัวหลินลู่เหยาไป นี่เป็นเรื่องเมื่อใด หลอต้าเฮิงกล่าวว่าเมื่อเช้าวันนี้ครั้งนี้มังกรตัวเดียว ปล้นชิงคาราวานสินค้าของตระกูลหลิน ทั้งจับตัวหลินอ้วนง่วไปเรียกค่าไถ่ข่าวคราวพอแพร่สะพัดออกไปทางการจึงปิดเส้นทางตามล่าโจรร้ายดังนั้นร้านรถของเราจึงหยุดงานหงอ้วนง่วเดือดดาลเป็นการใหญ่ด่าทอว่าไอ้ตัวบัดซบเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้เจ้าใหญ่ไม่บ่งบอกตั้งแต่แรก หลอต้าเฮิงพานสลัดกระเป๋านักเรียนไปด้านหลัง เหลือกตาขึ้นกล่าวว่าเมื่อครู่ท่านเปิดโอกาสให้บอกกล่าวหรือข้าพเจ้าเพิ่งเข้าห้องโถงมาท่านก็ดูว่าข้าพเจ้าไม่ขาดปากท่านให้โอกาสข้าพเจ้าเอ่ยปากหรือ หงอ้วนง่วกล่าวคำเจ้าหลอต้าเฮิงชิงกล่าวว่า หลินอ้วนง่วคงจบสิ้นอวสานแล้วไม่ว่าผู้ใดก็ทราบว่ามังกรตัวเดียวใจดำอำมหิตหลินอ้วนง่วพอตกตายบุตรีสุดวิเศษของมันก็จะต้องไว้ทุกข์ให้กับมัน 2-3 ปีใหญ่ไม่ใช่คาดเวลาอุ้มหลานของท่านผู้เฒ่าหรอกหรือพวกเรามิสู้เจรจาเรื่องแต่งงานรายใหม่กันหงอ้วนง่วกล่าวคำ เจ้า หลอต้าเฮิงพูดพล่ามไม่ขาดปากว่าตอนที่ผู้บุตรเปิดร้านเบ็ดเตล็ดได้รู้จักหญิงสาวนางหนึ่งแซ่เฉินนามเสี่ยวชิวมีชื่อเล่นว่านิวนิวปีนี้อายุ17ชาติตระกูลบริสุทธิ์ผุดพองรู้จักทำงานบ้านผู้บุตรพอแรกพบก็ถูกชะตาเชื่อว่าแต่พอพบหน้าก็ชมชอบมิสู้ให้ข้าพเจ้านำนางมาพบกับแต่ หงอ้วนง่วตวาดว่าหุบปากหลอต้าเฮิงปิดปากลงหงอ้วนง่วถลึงมองบุตรชายราวกับจะกลืนกินคนลงไปกล่าวว่าเจ้าเข้าใจว่าบิดาไม่ทราบว่าเจ้าว่าจ้างพนักงานหญิงเงินเดือนสูงลิบลิ่วหรือสตรีที่ บากหน้าออกมาขายสินค้าเช่นนี้ไหนเลยผ่านเข้าบ้านเราได้หากเจ้าชมชอบนางจริงหลังจากเจ้าตบแต่งภรรยาหลวงก็รับนางเป็นอนุภรรยาหากให้รับนางเป็นภรรยาหามีประตูไหมหลอต้าเฮิงโต้เถียงว่าไม่มีประตูข้าพเจ้าก็จะปีนหน้าต่างหงอ้นง่วงงงันวูบจึงกล่าวเจ้าปีนหน้าต่างอันใดหลอต้าเฮิงกล่าวว่าบอกต่อท่านตามตรงข้าพเจ้ากับนิวนิวเข้าห้องส่งตัวตั้งแต่แรกตอนนี้นิวนิวตั้งครรภ์แล้วอีก9 เดือนท่านจะได้อุ้มหลานเรื่องแต่งงานของข้าพเจ้ามิต้องให้ท่านวุ่นวายใจหงอ้นง่วเดือดดาลเป็นการใหญ่เงื้อมืออันใหญ่โตวิ่งเข้าหาหลอต้าเฮิงร้องว่าเราจะฟาดเจ้าลูกอกตัญญูให้ตายคามือเจ้าคิดบีบบังคับให้บิดาตบแต่งนางเข้าบ้านไม่มีหนทาง หลอต้าเฮิงวิ่งวนรอบเสาทางหนึ่งร้องว่าหากท่านไม่รับปากข้าพเจ้าจะหนีออกจากบ้าน หงอ้วนง่วทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขัน ไล่กวดตามพลางก็ร้องว่าเป็นไรตัวเองเปิดร้านทำการค้าก็ปีกกล้าขาแข็งคิดแยกออกไปตั้งตัวแล้วหากเก่งกล้าก็จากไปไปแล้วอย่าได้กลับมาอีกหลอต้าเฮิงกล่าวว่าแต่นี่เป็นท่านกล่าวเองผู้ใดไม่ทำตามคำพูดก็เป็นลูกสุนัขหงอ้วนง่วขุนแขนจนฝีเท้าส่วนเซคลาหนึ่งร้องว่าเจ้าตัวบัดซบหลอต้าเฮิงสลัดกระเป๋านักเรียนกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปนี่เป็นท่านบอกเองทางหนึ่งกล่าวทางหนึ่งก็ล่าถอยไปทางประตูตึกพอถึงหน้าประตูตึกก็หมุนตัววิ่งตะบึงจากไปหงอ้วนง่วหยุดเท้าลงมองดูเงาหลังของหลอต้าเฮิงด่าทอว่าเจ้าเดรัจฉานน้อย คิดแยกออกไปตั้งตัวจริงๆเจ้าทำได้หรืออีก2 วันก็จะต้องร้องห่มร้องไห้กลับมากล่าวพลางก็ยกมือไพล่หลังพึมพำว่าหลินอ้วนง่วถูกมังกรตัวเดียวจับตัวไปเรียกค่าไถ่ความจริงแล้วเห็นว่ามังกรตัวเดียวมีประโยชน์อยู่บ้างจึงคลานจะแตะต้องมันคิดไม่ถึงมันยิ่งมายิ่งกำเริบเสบสารมังกรตัวเดียวหรือ งูเล็กๆตัวหนึ่งก็กล้าอ้างตนเป็นมังกรเขาขบคิดแล้วปรบมือเบาๆบ่าวชราผู้หนึ่งก็ถลันถึงข้างกายหงอ้วนงัวหยุดยั้งยืนหยัดด้วยท่วงท่าอันดุร้ายหมายขวัญหากว่าหลอต้าเฮิงซึ่งคุ้นกับลักษณะท่าทีของบ่าวชราผู้ซื่อสัตย์พอพบเห็นคงต้องบังเกิดความแตกตื่นตระหนกแน่นอนหงอ้วนงัวออกคำสั่งว่าสืบเสาะร่องรอยของมังกรตัวเดียวให้กับเรา